ชาวเน็ตแห่ขุดคลิปหนุ่มกะลาหลังเคยสัมภาษณ์ในรายการหนึ่งอีกทั้งฝั่งคุณแม่ลั่นบอกสะใภ้จูน เพ็ญชุลีเอาไว้แบบนี้บอกเลยทำเอาอึ้งกันเป็นแถบ เรียกว่าเป็นกระแสข่าวลือสุดร้อนแรงสำหรับประเด็นนักร้องเสียงนุ่มควงเมียน้อยเที่ยวทริปญี่ปุ่น ซ้ำรอยเมียหลวงทางด้านแฟนคลับในกลุ่มของนักร้องเผยว่าฝ่ายเมียหลวงกำลังเก็บหลักฐาน เพื่อเตรียมฟ้องชู้และฟ้องหย่างานนี้หลายคนจับตามองหนึ่งนักร้องคนดังที่ถูกโยงในข่าวอย่างหนุ่ม กะลาทำเอาแฮชแท็กชื่อของเขาพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ติดต่อกันหลายวัน แม้จะยังไม่มีการยืนยันถึงเรื่องราวดังกล่าวก็ตามนอกจากนี้ชาวเน็ตยังพากันขุดโพสต์ของภรรยาอย่าง จูนเพ็ญชุลีที่พบว่าเคยพูดถึงเรื่องมือที่สามแบบฟาดแรงอยู่บ่อยๆ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับปมข่าวร้อนนี้หรือไม่อย่างไร งานนี้ด้านชาวเน็ตแห่ขุดคลิปเก่าๆที่นักร้องดัง หนุ่มกะลาเคยได้ให้สัมภาษณ์ในรายการตีท้ายครัวพร้อมเล่าจุดเริ่มต้นความรักจนถึงวันแต่งงานกับภรรยา อีกทั้งคุณแม่ของหนุ่มยังเคยบอกลูกสะใภ้ว่า อย่ามาคบกับลูกแม่เลยถ้าไปได้ไปเถอะ แห่ขุดคลิปหนุ่มกะลาด้านคุณแม่ลั่นบอกสะใภ้จูนเอาไว้แบบนี้ โดยหนุ่มได้เล่าถึงความรักครั้งนี้ว่าจริงๆช่วงแรกๆที่แต่งงานกันก็เปิดตัวแต่หลายปีหลัง เขาไม่อยากออกทีวีเราเป็นแฟนกันมาเลยไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนคือตอนแรกผมจีบพี่สาวเขาไม่ติด ก็เลยมาจีบเขาจูนเขาก็โทรมาคุยก็ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นเด็กคุยก็คุย ถามว่าคุณแม่คิดไหมว่านี่คือภรรยาในอนาคตของลูกชายตนเอง คุณแม่แม่ไม่เคยคิดแม่คิดว่าเขาคบกันประสาเด็กๆแต่แม่เคยพูดแล้วนะกับจูนว่าจูนอย่ามาคบมันเลยลูกไปเถอะถ้าไปได้ก็ไปเถอะแล้วเขาพูดว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าหนูไม่ไปหรอกแม่หนูรักเขาถามว่าทำไมถึงอยากให้แฟนไปจากลูกชายตัวเอง คุณแม่ข้อหนึ่งแม่จนฐานะเขากับแม่มันต่างกัน แล้วลูกเราค่อนข้างเกเรด้วยไม่ตั้งใจเรียนก็บ้าแต่แต่งเพลงแต่ฝั่งนู้นเขาเรียนเก่งเรียนดีมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะแม่ก็คิดของแม่อะนะ อีกทั้งด้านเรื่องสาวๆหนุ่มก็บอกว่ามีเข้ามาบ้างเคยเลิกกันไปครั้งหนึ่งก่อนแต่งงานครับ ผมก็เกเรจูนสาวเยอะคือสาวๆก็ไม่เท่าไหร่เราแค่รู้สึกว่าโทรไปแล้วไม่รับสายเราเพราะถึงรับแล้วอยู่กับคนอื่นเราก็ไม่รู้อยู่ดีปะแต่เราเป็นห่วง